39 ล้านคนเสี่ยงโรค NCD ค่ะทุกคน โรค NCD เนี่ยคือมันเป็นภาวะของการที่เป็นโรคไม่ติดต่อแต่เรื้อรัง ซึ่งหลายคนเนี่ยถ้าแบบว่าไม่ได้สนใจใส่ใจสุขภาพ หรือว่าไม่ได้อยู่ในวงการการแพทย์ ทุกคนก็จะงงว่าNCD คืออะไรนะ เอาง่ายๆ คือโรคที่เป็นพวกไขมัน ความดัน เบาหวาน โรคไต โรคมะเร็งต่างๆ เหล่านี้ และสิ่งที่น่าตกใจมากๆค่ะ ว่าตอนนี้เนี่ยวัยทำงานนะเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นไขมันความดันเบาหวานอะไรต่างๆ เหล่านี้เนี่ยค่ะ การที่วัยทำงานเนี่ยเสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้ นั่นหมายถึงเศรษฐกิจของประเทศด้วย มันก็จะลดต่ำลงไป เพราะว่าวัยทำงานคือประชากรหลักใช่ไหมสำหรับการแบบว่าโอ้โหเลี้ยงดูลูกหลาน เลี้ยงดูคนแก่คนเฒ่า นั่นคือสิ่งที่วันนี้อยากจะออกมาบอกทุกคนเป็นกระบอกเสียงหนึ่งดีกว่า เพราะตอนนี้เนี่ยสสสเอง หรือกระทรวงสาธารณสุขเอง หรือว่าหน่วยงานไหนก็ตามเนี่ยเริ่มให้ความสำคัญเรื่องนี้ หรือแม้องค์กรต่างๆนะคะ ในพื้นที่ทำงานเนี่ยเขาก็จะใช้แบบหลักการที่เขาว่า happy workspace นะคะ happy workspace เนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้แบบเป็นสังคมการทำงานที่มันแบบทั้งจิต ทั้งปัญญาทั้งร่างกายสุขภาพต่างๆเนี่ยมันดีไปด้วยกัน และสิ่งที่กำลังจะบอกทุกคนคือว่าจุดเริ่มต้นนะคะของการเป็นโรคต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันเริ่มต้นมาจากสิ่งง่ายๆ อย่างเช่น เริ่มเป็นความดัน เริ่มเป็นภาวะอ้วนลงพุง เริ่มเป็นโรคอ้วน ตรงนี้เนี่ยมันคือจุดเริ่มต้น และสิ่งที่พิงกี้เนี่ยอินมากๆเลยนั่นคือพิงกี้เป็นคนน้ำหนัก 70 โลมาก่อน และตอนนี้ลดมาแล้วเหลือ 54 กิโลกรัมจากไซส์ XXL สู่ไซส์
Wow.
M เป็นคนหนึ่งที่อ้วนจากความเครียด เป็นคนหนึ่งที่อ้วนจากการกิน และไม่ได้ใส่ใจสุขภาพละเลยสุขภาพไปเลย ละเลยว่าไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่กินอยู่ข้างหน้าเนี่ยเรากินอะไรลงไป มันได้อะไรกับร่างกายเรา เราไม่เคยนึกถึงเราละเลย ซึ่งหลายคนเป็นแบบนี้ และเวลาที่เราไปทำงานเนี่ยเราก็มักใช้ชีวิตโดยที่ไม่คำนึงถึงสุขภาพ เพราะว่าเรายังมีแรงไงเรายังมีแรงทั้งกายทั้งใจเรายังมีแรง เราก็เลยกินแบบไม่คิดกินแบบไม่นึกเลยว่าไอ้ชานมหนึ่งแก้ว กาแฟหนึ่งแก้ว มันกินเข้าไปแล้วมันได้อะไรบ้าง มันกินเข้าไปแล้วมันส่งผลอะไรบ้าง เราไม่เคยนึกถึงเลย เราก็ใช้ชีวิตเป็นปกติเช้ามาซื้อกาแฟกินเข้าไปทำงานซื้อขนมกรุบกรอบซื้อขนมเล็กน้อยกินสิ่งเหล่านี้มันเริ่มแบบเรียกว่าฆ่าชีวิต แล้วก็ไม่ใช่แค่วัยทำงานอย่างเดียว เด็กอ้วนก็เกิดขึ้นเยอะมากๆ
จนมาเห็นกับตาจน
เด็กที่วัย 6-14 ปี เขาก็ศึกษามาแล้วว่าเป็นกลุ่มที่ 84% เนี่ยกินโซเดียมสูง มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยจุดเริ่มต้นนะคะที่มาบอกเรื่องนี้คือเราอย่าเพิ่งเริ่มต้นเป็นความดัน อย่าเพิ่งเริ่มต้นเป็นภาวะอ้วนลงพุง อย่าเพิ่งเริ่มต้นเป็นโรคอ้วน เพราะไม่อย่างนั้นเบาหวานไตต่างๆเนี่ยตามมาอีกเยอะแน่ๆ สิ่งที่หลายคนเข้าใจผิดคือเฮ้ยกินข้าวน้อยๆลดแป้งลดของมันของทอดมันไม่ใช่แค่นั้น วันนี้เราต้องนึกถึงว่าย้อนไปสมัยก่อน เราไม่เคยมีร้านอาหารสะดวกซื้ออาหารที่มันสามารถอยู่ได้นานๆแล้วเข้าเวฟแล้วก็กินได้เลย สมัยก่อนไม่มีอาหารแปรรูปแบบ processed food แฮมต่างๆ เหล่านี้เราแทบจะไม่มีเลยไส้กรองไส้กรอกก็คือไม่มีเลยถูกไหมหรือย้อนกลับไปขนมกรุบกรอบขนมซองขนมถุงเราไม่มีเลย เราก็มีผลไม้อะไรต่างๆ หลายคนนะคะ มันละเลยมันใช้ชีวิตจนแบบว่ามันเป็นปกติไปแล้วว่าอ๋อก็อาหารทุกวันนี้มันก็เป็นแบบนี้แต่ ไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยแหละเล็กๆเนี่ยแหละที่เราไม่ได้นึกถึงมัน มันกำลังทำให้ร่างกายและสุขภาพเรามันแย่ลงไปเรื่อยๆ เริ่มต้นเลยอย่างแรกคือพวกอาหารโซเดียม อาหารโซเดียมสูงนี่คือตัวที่ทำให้เกิดความดันเลยนะทุกคน เมื่อเรากินอาหารที่มีโซเดียมสูงเข้าไป ยกตัวอย่างเช่น ขนมกรุบกรอบ ขนมซอง ขนมถุง อาหารแปรรูปนะคะ มันผ่านการใส่โซเดียมมาเยอะมากๆ เพราะมันเป็นการแปรรูป หรือแม้กระทั่งที่มันเป็นซอสพวกต่างๆ เหล่านี้ซอสหอย ซอสซีอิ๊วต่างๆ มันคือการแปรรูปมาแล้วด้วย แล้วมันก็กลายเป็นใส่โซเดียมสูง แล้วก็นอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นพวกของหมักของดองรสเค็มต่างๆเนี่ย หรือใส่อะไรที่มันอยู่ได้นานๆอ่ะใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบปลาลงปลาร้าที่ทรงเครื่องมาอย่างเงี้ย
อืม อร่อย
มันก็มีค่อนข้างสูงมากๆนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นอาหารสำเร็จรูปที่มันก่อให้เกิดโซเดียมสูงมากๆ และเมื่อเรากินอาหารที่มีโซเดียมสูงเข้าไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือร่างกายเราเก็บกักน้ำเก็บกักน้ำเรียบร้อยแล้ว แล้วมันก็ทำให้เกิดแรงดันความดันสูงมากๆในร่างกายเรา นั่นคือสิ่งที่เป็นโซเดียมสูงเนาะ อาหารกลุ่มที่2นั่นคืออาหารที่มีไขมันสูงของมันของทอดเบเกอรี่ ไขมันต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันกินเข้าไปในร่างกาย มันจะไปพอกตามผนังหลอดเลือด เมื่อผนังหลอดเลือดเราเนี่ยมันถูกพอกเรื่อยๆไปด้วยไขมัน พอมันพอกไปเรื่อยๆด้วยไขมัน สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันก็ต้องมีแรงดันอัดฉีดใช่ไหมร่างกายมันก็เลยเกิดเป็นความดัน มันต้องใช้แรงดันในการอัดฉีด เพราะว่าเส้นเลือดเราเนี่ยมันก็จะตีบลงตันลง และเส้นเลือดเรามันอยู่ที่ไหนบ้างอะมันไปทั่วทุกร่างกาย ไม่ว่าจะเส้นเลือดตามแขนตามขาหัวใจสมอง ไปหมดนะคะ เส้นเลือดเราไปหมดนะคะ ดังนั้นไขมันต่างๆเหล่านี้มันก็จะไปพอกตามผนังหลอดเลือด แล้วก็ก่อให้เกิดการอักเสบ ยิ่งอักเสบ ยิ่งมีไขมันเข้าไปพอกเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่าปล่อยให้มันของทอดเนี้ยมันไปพอกเยอะๆ นั่นคือเราต้องลดอาหารของมันของทอด และกลุ่มที่ 3 คืออาหารที่มีแป้งสูง การมีแป้งสูงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ทำให้อ้วนลงพุงใช่ไหม แต่อาหารที่มีแป้งสูงมันเปลี่ยนเป็นน้ำตาล แล้วก็พอมันเปลี่ยนเป็นไขมัน ไขมันก็จะไปพอกตามตับ พอกตามร่างกาย พอกตามอวัยวะต่างๆ ทั้งเป็นไขมันที่จับต้องได้และไขมันที่จับต้องไม่ได้ คือมันไปพอกตามอวัยวะต่างๆ ตับ ลำไส้ พวกต่างๆเหล่านี้ที่อยู่ในช่องท้องเราอะ visceral fat นั่นเอง ไออาหารที่เป็นพวกแป้งต่างๆ เบเกอรี่ต่างๆ ไขมันทรานส์ต่างๆ เนี่ย มันก็จะทำให้เกิดรอบเอวมากยิ่งขึ้น เมื่อรอบเอวมากยิ่งขึ้น นั่นหมายถึงว่าร่างกายเรามีไขมันสูง พอมันมีไขมันสูงทุกคนค่ะ มันก็ก่อให้เกิดการอักเสบสูง พออักเสบสูงเนี่ย ร่างกายเรามันก็เกิดการอักเสบเยอะ มันอักเสบตรงไหน ร่างกายก็แย่ตรงนั้น ไขมันพอกตับ ตับอักเสบ ตับทำงานไม่ดี ก่อให้เกิดการเผาผลาญที่ไม่ดี เช่นเดียวกัน แล้วมันก็ลดระบบเผาผลาญเราลงไปเรื่อยๆ นั่นคือกลุ่มอาหารที่เป็นแป้ง และกลุ่มอาหารที่ต่อไปนะ กลุ่มอาหารที่เป็นน้ำตาลบ้าง น้ำตาลไม่ว่าจะเป็นของหวาน เครื่องดื่มต่างๆนะ น้ำผลไม้ น้ำตาลจากนมน้ำตาลจากผลไม้ต่างๆ ก็ตามนะคะ หรือกาแฟชาเย็นนมเย็น พวกนี้เครื่องดื่มต่างๆ ที่มันมีน้ำตาลสูงเนี่ยน้ำตาลเข้าไปในร่างกายเราสุดท้ายมันเปลี่ยนเป็นไขมัน มันเป็นพลังงานส่วนเกิน น้ำตาลเราควรกินแค่ 6 ช้อนชาต่อวันเท่านั้น ดังนั้นถ้าเรากินเกินแน่นอนค่ะมันก็สะสมเป็นไขมัน แล้วมันก็จะพอกไปเรื่อยๆแบบนี้ ยิ่งน้ำตาลสูงเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายสูงเกิดการอักเสบสูง ยิ่งน้ำตาลเนี่ยคือจุดที่อันตรายมากๆนะคะ จุดที่อันตรายมากๆ นั้นลดได้ลดลงไป เพราะมันก็จะก่อให้เกิดเบาหวานตามมา ยิ่งจิบกินของหวานไปเรื่อยๆทั้งวันอ๋อจิบนิดจิบหน่อยร่างกายไม่ได้พักเลย เกิดภาวะดื้ออินซูลินกลายเป็นเบาหวานไปอีกด้วย กลุ่มที่5แล้วกัน กลุ่มที่ 5 นี้นะคะ เอาเป็นเรื่องของคนที่เครียดใช้ชีวิตแบบเครียดรวมแบบไม่ออกกำลังกายด้วยแล้วกันเนาะอ่ะเครียดเนี่ยกลุ่มคนที่เครียดมันจะยิ่งหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น จนสะสมเป็นไขมันมากยิ่งขึ้นไอ้ความเครียดเนี่ยมันทำให้เกิดไขมันได้นะ อย่าคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกัน เครียดมากสะสมไขมันมาก เครียดมากลดน้ำหนักได้ยากมาก เครียดมากการเผาผลาญแย่ลงมากๆ นี่คือสิ่งที่ให้ทุกคนต้องระวังไว้เลย
Nice.
ยิ่งกลุ่มคนทำงานเอางานกลับมาทำบ้าน นอนดึกนอนไม่เพียงพอ พวกนี้ก่อให้เกิดความเครียดทั้งกายทั้งใจหมดเลย และก่อให้เกิดไขมัน แล้วไลฟ์สไตล์เราเป็นแบบนี้แล้วมีมือถืออยู่ตลอดทั้งวันเนี่ยกลางคืนเราก็เล่นมือถืออีก 5 สิ่งเหล่านี้อยากจะเน้นย้ำให้ทุกคนค่ะ ลองปรับดูได้ไหม ไม่ว่าจะเป็นลดของเค็ม ลดของมัน ลดของทอด แล้วก็ลดแป้ง ลดน้ำตาล ลดเครียด 5 สิ่งเหล่านี้มันคือจุดต้นตอต้นเหตุของการเป็นโรค NCD โรคไม่ติดต่อแต่มันเรื้อรัง ซึ่งการเรื้อรังคือไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่ อาจจะไม่ได้ร้ายแรงเท่าไหร่นะ บางโรคมันก็ร้ายแรง แต่ว่ามันจะเสียเวลาในการไปหาหมอ ค่ารักษาเดี๋ยวนี้ก็จะได้คุณภาพดีๆคือแพงมาก ดังนั้นเสียเงินหาหมอเสียเวลาหาหมอและดูแลรักษาตัวเองไป 5 ปี 10 ปี และหลายคนชอบบอกพิงกี้ว่ากินๆไปเหอะเดี๋ยวก็ตายละ ไอ้ตายไม่กลัว แต่กลัวตอนที่ก่อนตาย ถูกต้องปะว่าแล้วเราต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการรักษา ต้องไปอยู่โรงพยาบาลกี่ครั้ง ต้องไป follow หาหมอกี่ครั้ง จะต้องใช้ชีวิตยังไงในการควบคุม ถ้าเป็นโรคไตขึ้นมา ก็ควบคุมการกินของเราอีก ดูแลการกินของเราอีก ดูแลคำนวณโซเดียม ดูแลคำนวณโปรตีนอีก ตลอดระยะเวลาอีก 10 ปี 20 ปีก่อนจะตาย มันก็ไม่คุ้มกัน ดังนั้นอย่าปล่อยให้เป็นโรคแล้วค่อยมาดูแลตัวเอง เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้มันคุ้มค่ากว่า สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการใช้ชีวิต สุขภาพคือสิ่งที่มันทำให้เราได้ทุกอย่างในชีวิต ไม่ว่าจะเงิน ไม่ว่าจะความรักความสัมพันธ์ในครอบครัว เมื่อมีสุขภาพที่ดีเราได้อิสระไปเที่ยวต่างๆ ได้ แต่สุขภาพไม่ดีมันคือข้อจำกัด บางทีอาจจะหาเงินเพิ่มไม่ได้ก็ตามนะคะดังนั้นอยากให้ทุกคนใส่ใจสุขภาพ เริ่มต้นจากการที่เราเนี่ยไม่ต้องไปใช้ชีวิตที่มันแบบใช้ชีวิตให้มันกินดีอยู่ดี ไม่ใช่แบบว่า strict ทุกอย่าง ไม่ใช่ว่าแบบกินแบบไม่มีความสุขอันนั้นก็ห้ามอันนี้ก็ห้ามกินให้รู้ ปริมาณที่เหมาะสม ลดแป้ง ลดน้ำตาลลง ถ้าวันนี้กินแป้งเยอะ วันนี้กินน้ำตาลเยอะแล้ว พรุ่งนี้ก็ไม่ต้องกินได้ไหม หรือมื้อนี้กินน้ำตาลเยอะ
Nice.
กินแป้งเยอะ มื้อต่อไปงั้นฉันกินแต่โปรตีน คือพยายามปรับเรียนรู้พฤติกรรมการกิน จุดเริ่มต้นของการที่หลาย ๆ หน่วยงานออกมาให้รณรงค์เพราะว่าโรคต่างๆ เหล่านี้มันเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิต พฤติกรรมการกิน เราจะปรับตรงไหนล่ะ ก็ต้องปรับที่ปาก ปรับที่พฤติกรรมการกินของเรา ไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเสี่ยงในการเป็นโรคอ้วน เสี่ยงต่อการเป็นภาวะเบาหวาน ไม่อยากให้เสี่ยงต่อการเป็นภาวะอ้วนลงพุง ไม่สนุกค่ะ ซึ่งตัวเองเคยเสี่ยงตรงนั้นมาแล้ว อยากให้ทุกคนสุขภาพดี วันนี้ใครอยากลดน้ำหนักเนาะก็สามารถถามได้ปรึกษาได้เลยที่ Line @krupinky แล้วก็วันนี้ฝากขอให้ทุกคนสุขภาพดีนะคะ พิงกี้ที่ปรึกษาลดน้ำหนักด้านศาสตร์ชะลอวัยไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ